นั่งทำสัญญาเลยไหมพี่ วันนี้นะครับก็พบกับเอิร์ธนะครับจาก Top Car นะครับ1วันพันกว่าเรื่องนะครับ มาดูรถก่อนดีกว่าว่าเป็น Mercedes-Benz E-Class E220d นะครับเป็นตัวดีเซลนะครับชุดแต่ง AMG รอบคันด้วยในโฉมของ W213 คันนี้ก็สีขาวภายในน้ำตาลนะครับเลขกิโลเมตร เรียกได้ว่ายังไม่เยอะมากถ้าเทียบกับในตลาดนะครับ100,000หลักพันอันนี้ก็เป็นตัวประกอบนอกนะครับตัวประกอบนอกดูยังไง 1 เลยเป็นปี 2016 นะครับก็จะได้เป็นตัวประกอบนอกจากเยอรมันนะครับแต่ถ้าปี 2017 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นตัวประกอบไทยความแตกต่างนะครับก็มีในคลิปเก่าที่ผมเคยทำเทียบให้ดูว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมมาถึงที่พุทธมณฑลสาย 4 เลย เราแจ้งไปแล้วนะครับว่ารับซื้อรถยนต์นะครับ Mercedes-Benz BMW ปี 2014 ผมอยากได้รถมากจริงๆนะครับปิดไฟแนนซ์ให้ทันทีนะครับและที่สำคัญเรามาหาเองถึงที่ เราไม่ได้ส่งใครไปนะครับเราไปเองไปปิดไฟแนนซ์เองโอนตังเองทุกอย่างไม่ต้องไปออกรายการดังนะครับสบายใจได้เลยตรงจุดนี้ว่าพี่ๆหลายๆท่านนะครับถ้ามีสลิปของผมธนินทร์แค่นั้นเลยพี่สบายใจได้เลยครับเจอหน้าผมทุกคนสบายใจ add ไลน์มาครับ @TOPCAR88 และวันนี้นะครับก็จะพาไปดูถนนหนทางที่เราไปอันนี้คือพุทธมณฑลสาย3นะครับที่กำลังจะเข้าไปสาย4นะครับอันนี้เป็นทางทะลุนะครับแจ้งให้ทราบก่อน
คือสังเกตมาทางไม่เคยดีเลย เพราะว่า Google มันจะชอบพามาทางแบบ
ไวที่สุดอะเนาะมันก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์เวลา
hardcore
5 โมงเย็นนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ชอบขายรถวันศุกร์เนาะพี่เอ็มเราเนี่ยจะได้รถวันศุกร์
เออ ลูกค้าชอบขายรถวันศุกร์
แล้วไกลๆ โอเคเดี๋ยวยังไงพาไปชมกันดีกว่าว่า
สีอะไรครับเอิร์ธ
คันนี้เป็นไงสีขาวพี่ภายในสีน้ำตาลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปชมกัน
ไงครับ เดิมไหมฝั่งนี้
อาบน้ำทั่วไปครับ
อืม
แต่ว่าอาบน้ำไม่มีชนนะครับอาบน้ำคืออะไรอาบน้ำคือการเคลมสีรอบคัน
อืม
หรือว่าทำสีใหม่อะไรประมาณนี้ครับผมใช่ไม่มีชนนะครับ
ครับ หมายความว่าถ้าชนหนักมันจะขึ้นเป็น
800 พันหนึ่ง 800 พันหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้
เลขมันจะขึ้นแบบเยอะๆใช่ไหม
ใช่หรือวัดไม่ได้เลยอะไรพี่บอกเลยเรื่องฝาถังน้ำมันทำไมถึงต้องเปิดดู
ก็
ให้พี่บอกดีกว่า
ถ้าตรงเนี้ยมันไม่กลมอะบางทีฝาถังน้ำมันมันไม่กลม
อ๋อยกตัวอย่างเช่นสมมติชน
ชนป้างเข้ามาเงี้ย มันแก้ยังไงฝาถังน้ำมันมันกลมยากละ เนี่ยต้องดูเนี่ยกลมไหมอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ไหม
กลม
โอเค
แล้วก็ดูแบบความสะอาดของตรงเนี้ย คือถ้ามันน้ำเข้าหรือรถมันจมน้ำมาเนี่ย
เออ
ตรงเนี้ยบางทีมันพลาดเช็คเจอ เคยนะ ไปเจอแบบรถแบบตรงเนี้ยรถสะอาดทั้งคันเออรถแบบปิ๊งทั้งคันเลยนะ
เจอจริงเจอจริงจำได้
เปิดมาปุ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โห เจอตะไคร่อยู่ในช่องเนี้ย เรียบร้อยรู้เรื่อง
เจอจริงจำได้เลยต้องเปิดเบาะดูใช่ไหมผมรู้คันไหนเรียบร้อยเช็คสีเรียบร้อยโอเคครับนี่ก็เช็คคอมนะครับผม
ใช่ ใช่ มีฟอลอะไรไหมครับ ไม่มีฟอนต์หรอ
แสดงว่าอันนี้ก็คือ ถึงรอบ service แล้วที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่เหลืออีกประมาณ
ถูกไหมครับ 200 โล
ใช่ประมาณ
โอเคครับพี่ ยางปี 22 นะครับผมไฟหน้าก็ยังขาวอยู่เนาะตอนนี้เมื่อกี้พูดผิดนะครับว่าเป็นบ่อน้ำตาล <laughs> เป็นบ่อดำ
สรุป บอดำ
<laughs> ดูผิดจำผิดคันนะครับผมคันนั้นน่าเป็น E350e ที่ส่งมาเช็คจำสลับขออภัยด้วยครับ
มีแอร์หลังไหม
มีแอร์หลังอันนี้มีแอร์หลังแต่ถ้าตัวประกอบไทยจะได้ตัวปรับอุณหภูมิ
โอเค อ๋อ
แค่นั้นแหละที่จุดต่างที่ต่างกัน
ประกอบไทยปรับอุณหภูมิได้ รถนำเข้าปรับอุณหภูมิไม่ได้
ถูกต้องโอเคอันนี้ก็แล้วแต่ก็จะมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มที่ชอบเล่นรถเบนซ์ที่มาจากแบบเยอรมันใช่ไหมพี่อันนี้แล้วแต่นะพี่
ครับ ครับ แล้วจะชอบแล้วจะชอบ
ใช่แล้วแต่ชอบอันนี้ก็อีกปี 17 ก็เป็น CKD ที่ประกอบไทยแล้วก็ราคาก็จะถูกกว่า
ครับ
drop ลงมาหน่อยนึง
อืม
แต่ได้ option ที่มากกว่าหน่อยนึงแค่นั้น
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยเวลาเราวิ่งตามรถบรรทุกอะมันโดนสะเก็ดหิน
เข้าใจอันนี้ปกติเลยพี่ เราก็อยากให้รถใหม่อะเนาะพี่ เนี่ยเห็นไหมครับว่าการที่แบบตัวเลขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่การชนหรือว่าอะไรเราต้องเช็คกันให้ดีแค่นั้นเองใช่ไหมพี่
ครับ
ลูกค้าอยากให้รถใหม่เรื่องปกติอันนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คเม็ดอาร์ค
อืม ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับเอาเช็คฝั่งซ้ายก็ต้องเช็คฝั่งขวาถูกต้องไหม
อืม
อันนี้เป็นการเปิดดูเช็ค ว่าเฮ้ย มีชนมาอะไรไหมตรงซอกข้างในพี่เข้าใจความหมายผมไหมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ
ครับ
แท่นเครื่องแท่นเกียร์ยังโอเค
อืม
หลักๆเลยนะ
อืม
หลังคาก่อนเลย
อืม
ว่าเป็นไงบ้างใช่ครับเนี่ย โอเค
ใช้ได้
อย่างหนึ่งพี่ตัวปี 16 กับ 17 นะคือ trim เห็นปะ
ครับ
ถ้า trim เนี่ยพี่ดู
อ๋อ
เป็นลายไม้จริงแต่ถ้าตัวปี 17 จะได้เป็นคาร์บอน
อ๋อ
ใช่ครับผม
เอาใหม่นะ16ได้ไหม
16 ได้ไม้ถ้า 17 ได้คาร์บอน
แต่คันนี้ถือว่าเป็นรถนำเข้า
รถนำเข้าจากศูนย์เบนซ์นะผมว่าใช้เขานำเข้าจากศูนย์เบนซ์นะไม่ใช่ประกอบไทยดีกว่าเดี๋ยวหลายๆท่านจะเข้าใจผิดว่าเป็นรถเกรมไม่ใช่นะ
อ่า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  โอเคโอเค อันนี้เป็นรถจากเยอรมันทั้งคัน
เยอรมันทั้งคันโอเค
อืม
service นะครับก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจะเข้าครบระยะพอดี
อืม
แต่เรื่องฟอลเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเมื่อกี้ผมดูปียางนะครับก็จะเป็นปี
อืม อืม
22 นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะครับทริปเลขกิโลเมตรอยู่ที่ 107,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วมาที่เด็ดของเราดีกว่าพี่
ครับ
เบนซ์มีไฟของเราเห็นปะสีน้ำเงินอะไรพวกนี้ก็เข้าไปที่
อืม
Light Setting ง่ายๆ Ambient Light เปลี่ยนได้ทั้งหมดนี่64 สีผมตอบให้
ครับ
นี่นะครับแล้วก็ในโหมดของการขี่นะครับผมมาดูกันบ้าง Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็
สปอร์ต
Manual
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะมีพวก Individual ด้วยเนาะพี่เนาะ
โช้คไม่ใช่ถุงลม
โช้คไม่ใช่ถุงลมอาจจะเป็นว่าจุดเด่นของที่หลายๆคนชอบผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะพี่อันนี้ก็มีดึง
อืม
belt อะไรพวกนี้ Easy Entry Exit อะไรทุกอย่างก็สามารถปรับได้ทั้งหมดใช้งานได้นะครับแล้วก็
อืม ครับ น่าใช้เงียบ
น่าใช้พี่มันเป็นรถที่ดีเซลที่ผมมองว่าคุ้มลำโพง Burmester เบาะปรับไฟฟ้าทุกอย่างผมปรับเบาะให้พี่ได้นะ
อืม
แบบเนี้ยเห็นนะ
แจ๋ว
เวลาแบบเมียนอนอยู่ไม่อยากเอื้อมไปให้เมียผมว่าคุ้มหรือลูกนอนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยใช้งานได้ทั้งหมด
โอเค คือเรียกว่าเป็นดีเซลแต่ว่า option เต็มในขณะที่รุ่นใหม่กว่านี้มันไม่ได้แล้วถูกป่ะ
ก็เต็มอ่ะพี่ มันไม่ได้จอแบบเนี้ยพี่
อืม
ซึ่งผมเป็นคนชอบจอแบบเนี้ยอันนี้ผมเสียดายนะคือผมไม่ชอบจอแบบนี้
อืม
ผมชอบจอแบบนี้
อืม
เนาะคือจริงๆของใหม่อ่ะมันดีกว่าแหละแต่ด้วยความชอบส่วนตัวละกันนะพี่เนาะ
อืม ไม่ E-Class ดีเซลตัวใหม่
เป็นจอตั้ง
ได้หลังคาแก้วป่ะ
ไม่ได้
อืม
จะเป็น AMG Sport
อืม
แต่ถ้าตัวก่อนหน้านี้จะเรียก AMG Dynamic เอาใหม่นะซึ่ง
ครับ
AMG Sport เนี่ยตัดออปชั่น Burmester เนี่ยรู้สึกจะไม่ได้ละ
ครับ
จะเป็นเครื่องเสียง MB แทนอะไรประมาณนั้นครับผม
ครับ อยากสอบถามเรื่อง AdBlue เดี๋ยวมันต้องมีคนมาถามแน่เลยว่ารุ่นเนี้ยวุ่นวายเรื่อง AdBlue ช่วยอธิบายเรื่อง AdBlue ให้
ผมไม่เคยเอาจริงนะผมต้องบอกก่อนว่า
FC ฟังหน่อย
AdBlue คืออะไร AdBlue นะครับคือสารที่ทำให้ค่ามลภาวะของดีเซลเนี่ยจากยูโรสมมตินะยูโร4ให้เป็นยูโร5อะไรแค่นั้นเอง
ครับ
ถามเรื่องว่าในการเรื่องปิด AdBlue นะอันนี้ไม่ชัวร์ใช้คำว่ามันมีหลายสำนัก
อืม
ไม่ชัวร์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าตัวเองนะแต่
อืม
ผมพูดไปเดี๋ยวอาจจะกระทบใครไปมาดีกว่าแต่ถ้าถามถึงว่า
อืม อืม
AdBlue ทำให้รถมีปัญหาไหมผมเลยบอกว่าถ้าดูแลตามระยะอะไรของมันปกติเติมน้ำยา AdBlue เสียตรงไหนเปลี่ยนซ่อมไป
อืม
ไม่มีปัญหาครับเชื่อผมดีที่สุดรถมาแบบนี้แล้วเชื่อผมใช้ไปเถอะแต่ถ้าเปลี่ยนผมสบายใจ
อืม
ผมใช้กันนะในเรื่อง AdBlue นะครับ AdBlue อย่างเดียวแต่ดูดีเบาะใหม่มากเลยนะพี่เอ้ย
ครับผมโอเค
เนาะ
ไม่จริง
ใหม่จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆว่าชอบที่เบาะใหม่มากจริงๆครับ
รักษารถดีนะ
ผมต้องบอกก่อนว่ารถไม่มีชนหนักเลย
อืม
ใช้คำนี้นะโอเคไหมรถมีแค่อาบน้ำสีรอบคันทั่วไปที่แบบว่าโดนรอยสะเก็ดหินหรือว่าทิ้งทวนประกันแค่นั้นจบราคาผมสูงอาจจะหย่อนกันนิดนึง
โอเค โอเค
นิดเดียวผมว่าใช้คำว่านิดเดียวเหมือนคันพี่ X5
อืม
เนาะพี่เนาะก็แค่นั้นเองครับผมโดยที่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเราไม่เคยหย่อนลูกค้าแบบโอ้เวอร์ตอนที่ไปดู G20 เนี่ย
อืม
คันไหนมาสวยนิ่งเวอร์ผมให้ราคานั้นเลยนะ
อืมจริง
เพราะผมบอกเลยว่าผมให้เต็ม
คือตามสภาพรถ
โอเคครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขากัน สวยนะครับพี่โดยรวมอันนี้ผมพูดตรงๆเบาะยังสวยเลยเนาะพี่เอ็ม
สวย
เบาะสวยมากฝาถังน้ำมันก็ไม่มีปัญหาอะไรพี่ยางปี22ทุกอย่างแต่รถสวยครับพี่รถสวยรถสวยไม่ได้ใช้เลยจริงๆครับพี่หรือว่าส่วนใหญ่ใช้แต่คันนี้
ก็ตอน ใช่ ส่วนมากใช้ตัวนี้เพราะเวลาไปต่างจังหวัดก็จะไปกับแฟนสองคนก็จะไป
อ๋อ เพราะคันนี้มันก็ถือว่าเตี้ยหน่อยเนาะน่าจะจบนะครับคือ พี่เขาทำเค้กกล้วยหอมด้วยเมื่อกี้ไปตรงหลังๆรถอะหอมเค้กกล้วยหอมโรงงานเขาอยู่ด้านหลัง Fortuner คนขับเป็นเศรษฐีทุกคนพี่
จริง
แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงรถพี่ผมเอาไปแค่ service ไม่เคยเอาไปขับเล่นนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะกังวลเรื่องปัญหาเรื่องความเร็วหรือว่าเอกสารทุกๆอย่างนะครับตรงนี้พี่สบายใจได้ว่าผมไม่เคยเอารถขับไปทำผิดกฎหมายหรือบางท่านอาจจะเอาไปใช้เป็นรถส่วนตัวอาทิตย์2อาทิตย์แต่ผมไม่เคยทำแบบนั้นแน่นอนเพราะผมเข้าใจกับลูกค้า service เนี่ยผมไม่เอาไปขับต่างจังหวัดหรือว่าอะไรคือขับมากสุดก็คือตรงเนี้ยไปร้านพี่สบายใจได้เลยครับผมเรื่องเอกสารพี่ยิ่งสบายใจได้เลยเขียนรับรองได้ทุกใบอีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนโอนเงินตรงกับพี่เองพี่เห็นหน้าเรา face to face กันโอนเงินตรงกันหลายๆที่ที่ออกข่าวกันนะครับพี่โอนกันไปกันมาอ้าวเจ้าของรถไม่ได้เงินพี่โอนไปให้คนที่3ผมโอนไปไม่ได้เงินหรือใครไม่ได้เงินมีปัญหากันแต่นี่พี่ได้เจอหน้าผมครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมเราจะระบุทั้งหมดนะครับว่าเลขตัวรถแล้วก็เลขเครื่องนะครับแล้วก็เราก็จะบอกด้วยนะครับว่ารถยนต์ที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยถ้าผู้ซื้อไม่นำไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็เอาไปใช้ในทางก่อเหตุโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับทางผมเป็นคนรับผิดชอบเพียงคนเดียวสมมติว่าเกิดในความเร็วสมมตินะครับในเกิดในความเร็วทางผมรับผิดชอบให้เลยแต่ผมบอกเลยครับว่าทุกเคสผมไม่เอาไปแล้วการมีปัญหาเพราะว่าผมพูดตรงๆเลยว่าแต่ก่อนเคยมีครั้งเดียวตอนเปิดร้านแรกๆเลยแล้วจำขึ้นใจเลยครับคือพวกผมไม่ได้เอาไปขับเองแต่ทีนี้คือเกิดเรื่องเล็กน้อยลูกค้าต้องการรับรถก่อนแล้วไฟแนนซ์ใช้คำว่าช้าโดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไปเป็นเจ้าของใหม่ก็เลยเด้งไปที่เจ้าของเก่าฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยบอกลูกค้าใหม่ว่าให้รอจนกว่าไฟแนนซ์จะโอนแค่นั้นเองผมก็ไม่อยากมีปัญหากับเจ้าของที่มาขายผมแค่นั้นเองครับผมไม่ใช่แบบโอ้ยผมโยนชุดโยนอะไรให้ไม่ใช่นะครับผม คือทำส่งพวกร้านของชำอะไรด้วยไหมพี่หรืออันนี้คือเรา door to door กับลูกค้าเลย
ส่ง ไม่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เอาไปทำร้าน ที่ผมส่งเนี่ยจะเป็นร้านแบบร้านยี่ปั๊วอะครับไม่ใช่ร้านปลีก
อ๋อ ครับผมขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตลองครับ เอาเลยครับ
พลอยเบเกอรี่นะครับผม
ครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บไอ้พวก
ได้เปิดรถไว้อยู่ครับพี่
เดี๋ยวช่วยครับ
ผมนายธนินทร์นะครับเดี๋ยวจะโอนชื่อก็คือนายธนินทร์นะครับผมอันนี้ชื่อพี่นะครับ
ค่ะ
เลขตัวถังนี้ราคาอยู่ตรงนี้นะครับผมจ่ายวันนี้นะครับผมที่เหลือผมเขียนให้นะครับว่าทุกอย่างถ้าสมมติผมไปทำผิดกฎหมายสมมตินะครับผู้ซื้อรับผิดชอบอย่างเดียวนะครับพี่สบายใจตรงนี้ได้นี้นะครับคือจะเป็นชุดโอนเท่ากับว่าโอนให้เจ้าของใหม่นะครับผมคือตรงผู้โอนครับตรงนี้คือมอบอำนาจให้เอิร์ธไปทำให้แค่นั้นแหละครับผมตรงนี้ครับอันนี้นะครับพี่เซ็นคาดไว้ได้เลยนะครับว่าใช้สำหรับโอนรถยนต์เท่านั้นครับนับได้เลยนับวีได้เลยครับเลขบัญชีครับผมขอเป็นไทยพาณิชย์ได้ไหมครับผมเลขของไทยพาณิชย์เพราะว่าพร้อมเพย์มันโอนได้ทีละ500,000เดี๋ยวตอนที่พี่เขาบอกนับวิเลยนะอันนี้ไทยพาณิชย์ป่ะครับ
ค่ะ อืมอืม ไทยพาณิชย์เลขเนาะ
366
ขึ้นเลยครับ366ครับ
เป็นชื่อของพี่ผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่อย่าไปกวนพี่เขาลูกหลบมา พี่ชอบคนหล่อ
เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่ลองเช็คดูก่อนเช็คในแอปดูก่อนครับพี่
ค่ะ
ไม่เกินนาทีเห็นไหมโอนเสร็จแล้วเมื่อกี้คือที่ช้าคือโน้ตช่วยจำ
เข้าแล้วค่ะ
เฉยๆพี่ เข้าจริงนะพี่
ค่ะ
เห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับที่เราทำสัญญาการเอกสารทุกอย่างก็เตรียมไว้ให้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่ง่ายไหมครับ
ง่ายสะดวกค่ะ
ครับผมพอพี่บอกเลขที่บัญชีปุ๊บตังเข้าจริงๆไหมแล้วเอิร์ธโอนจริงไหมครับ
เข้าจริงค่ะเข้าไม่ถึงนาที ไม่ถึง5
ครับ
วิแล้วมั้ง
ถือว่าสบายใจไหมครับพี่ที่แบบซื้อขายกับเรายังไงฝากแนะนำได้ไหมพี่ว่าถ้าสมมติว่าจะแนะนำที่คนมาขายรถเนี่ยให้กับเอิร์ธเนี่ยครับผมพี่อยากแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสบายใจ กะแนะนำนะจ้าไผสิขายรถ มาเบิ่งแล้วกะตกลงได้ง่ายๆเลยจ้าโอนเงินบ่พอนาทีเลยจ้าผู้ใดแบบว่าอยากขายรถกะแนะนำเลยจ้า
แล้วการบริการของน้องๆเป็นไงบ้างครับ
ดีมากบริการดีมากเลยจ้าเพิ่นแบบพูดจาไพเราะเป็นกันเองจ้ารับประกันเลยจ้า
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับอ่ะเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ Mercedes E220d นะครับชุดแต่ง AMG รอบคันใหม่100,000สรุปโดยรวมให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างที่ตรวจรถครับ
จริงๆรถสวยนะครับก็ไม่ได้มีชนหนักหรือมีอะไรเลยก็มีแค่เก็บสีธรรมดาทั่วไปพูดไว้อย่างนี้ดีกว่าส่วนเรื่อง
อืม
service เขาก็ service ก็มี service ตามรอบปกติทั่วไปแต่เดี๋ยวก็ไปเช็คเพิ่มเติมนี่อะไรนี่หน่อยเพื่อเก็บรายละเอียดนอกนั้นก็ไม่มีอะไรภายในสวยมากภายในกริบมากดูแลรักษา
อืม ก็ จริง
รถดีมากจะเจอรถอย่างเงี้ยแบบคือด้วยความที่เป็นรถดีเซลเนาะมันก็ใช้เป็นรถที่ค่อนข้าง
ใช่พี่
ใช้งานหนักใช้งานเยอะโดยพื้นฐานเพราะมันประหยัดอะไรเงี้ยแต่มันผิดกับสภาพของตัวรถ
อืมคือ 213เนี่ยตัวดีเซลนะพี่ไม่จริงๆเนี่ยเกือบ2
อืม
ปีแล้วเนาะที่เราขายไปอะคือนั่นก็ไม่แสนกันแล้วนะ
2ปี ใช่
ถูกไหมนี่ผ่านมาแบบ8 ปี
ตอนนี้หาไมล์ที่ยังเป็นหลักหมื่นนั้นคือหายากมากยากมากคือไมล์แสนต้นนี่ถือว่าน้อยนะน้อยมากและที่สำคัญคันนี้นะคือยางใหม่นะยางปี22
ยังยากเลยใช่ ใช่แล้วเขาใช้น้อยที่ขายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือเขาจะไปใช้รถตู้แค่นั้นเองไม่ได้ขายเพราะมีปัญหาแล้วที่ผมลองขับกันมาเมื่อกี้เป็นไงพี่เสียงช่วงล่าง
ใช้น้อย ไม่มีเสียงเลยเงียบกิ๊บ
น่าใช้งานครับตัวดีเซลหลังคาแก้วอย่างนี้หายากนะ
ออปชั่นเต็มนะลืมแล้ว
ออปชั่นเต็มที่เป็นตัวประกอบนอกด้วยใช้คำว่าประกอบนอกเบนซ์ประกอบนอกอันนี้ผมรู้กันอยู่แล้วดีกว่าแต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะพี่นะประกอบไทยประกอบนอกใครอยากขายรถแบบนี้เห็นไหมครับว่าผมมาเองถึงที่ผมไม่ใช่แค่โฆษณาว่าบอกว่าไปซื้อถึงที่บ้านแล้วเอาใครไปซื้อไม่รู้แต่ผมมาซื้อเองแค่นั้นเองมาซื้อเองนะครับเบนซ์ BMW 2014 ขึ้นไปนะครับไม่ขอไม่เกิน100,000นะครับรถตู้เอาผ่านเวลไฟ ส่งมาได้เลยที่ Line TOPCAR888 นะครับผมเอกสารทุกอย่างพี่ปลอดภัยได้เลยนะครับผมโอนเงินสดต่อหน้าชื่อเจ้าของตรงกันพี่สบายใจได้ ฉะนั้นการซื้อรถเนี่ยจะง่ายต่อไปแล้ว ถ้าซื้อขายกับเรานะครับผมทั่วประเทศยินดีให้บริการเลยครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับผมก็อยากทราบเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ผมก็ได้ create content ใหม่ๆเพิ่มเติมอยากให้พี่พัตเตอร์สอนดูรถแบบไหน หรือว่าดูคอมอะไรแบบไหน สอบถามกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือทักมาที่ Facebook ของ Top Car เราก็ได้เนาะ
ยินดีครับยินดีครับ
โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ